ชีวิตคนหนึ่งคือมันเหนื่อยเหลือเกินอะกับการที่ต้องหาเงินต้องดูแลใครสักคนรู้สึกว่า แล้วจะเอาคนคนหนึ่งมาอยู่ในโลกใบนี้ทำไมวะแบบ it's so tiring อะ
อยู่หรือเปล่าพี่เอมี่ที่เป็นคนคิดว่าตัวเอง final say แต่แบบอีกคนนึงเขาอาจจะอยากมีก็ได้อะไรเงี้ย
เคยทะเลาะกันด้วยนะว่าเฮ้ยถ้าอยากมีอะ you have to แบบ sit down แล้วคุยกันว่าเราจะมี
อะไรที่แบบรำคาญมากที่สุด
จะมีจุดหนึ่งเวลาคนถามว่าแล้วแก่ไปแล้วใครเลี้ยงอันนี้คือไม่ชอบเลยอะ
What's next สำหรับพี่เอมี่และพี่ซี
ไม่รู้ มันจะมีอยู่ช่วงก่อนหน้านี้ที่เบื่อแบบเบื่อจริงๆอะความชอบไม่เหมือนกันเขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมงอแล้วเรารู้สึกว่าตลอดที่ผ่านมาที่เราคบกันอะไอรู้สึกว่าไอเป็นฝ่ายยอมอะไอเป็นฝ่ายปรับ
ฉันถามตรงๆเลยละกัน How is your sex life?
เพิ่งดูคลิปเขาไงว่าเขาต้องดื่ม
แต่พี่ซีไม่ชอบให้เมาพี่ซีไม่ชอบเหม็นก็ไม่ต้องเอากันเลย
ถามกลับสิคะถามกลับ
ถามกลับดิ
ฉันกลัวคำตอบมาก